สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในเกม มอนสเตอร์ฮันเตอร์ภาคสาม นะครับ แล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ กดผิด ผมจะตัดไปตอนทำอะไรเสร็จเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมทำอะไรเสร็จมาแล้วครับ ไปเราไปเริ่ม quest แรกกันเลยนะครับ
はい。ああまあ、もう染まるもの。
ตอนช่วง quest แรกผมจะตัดออกเยอะหน่อยนะครับ จะได้ไวๆ แมปอย่างสวย
อุตส่าห์เป็นเกมเก่า
แต่เป็นเกมเก่าแล้วเนี่ย แต่ผมเล่นเออไปบ้างอย่าว่าผมนะครับ ผมไม่ได้เล่นนาน นะครับ เหยื่อตัวแรกของเรา เบื่อ สวย สวย จะว่าไปผมรับ quest อะไรมานะ เฮ้ย โอ้ตีไม่ติด ลมแรงมากเลยครับตอนนี้ ในชีวิตจริงแล้วครับ เอ้า หลบกัน โอ้ยสังเกตตอนไหนผมตีว่าก่อนหน้านี้ โอเค น่าจะตัวนี้แหละ เออถ้าใครอยากรู้ว่าผมเล่นอาวุธอะไร ผมเล่น Switch Axe นะครับ ก็ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับ quest จบเป็นที่เรียบร้อย ไป ตามไป quest ต่อไปเลย
はい。
quest ต่อไปที่เราจะทำคือ quest ล่าหมูนะครับ หมูสามตัว ไอหมูอ้วนหมูปากวอก ก็ผมก็น่าจะตัดออกเยอะเหมือนกับของ quest จังกินะครับ ก็ quest ต่อไปถ้าจะไม่ผิดก็จะเป็น quest เก็บน้ำผึ้งละมั้งครับ นี่ อู้ อู้ ของโคตรดี อุ้ย quest เป็นผึ้งแต่เจอหมีด้วย ต้องทำไงอ่ะ ตีหมีครับรออะไร อุ้ยหมีใจดีวิ่งหนีผมไปแล้ว อี โดด พี่หมีหลบเขามาหลบทำไม อย่าตีอย่าตีตัวผมอย่าตีตัวผม ขอโทษครับ อุ้ยหลบอีกแล้ว เออกดแคสไม่ติด มันหนีใช่ไหมครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ แมวแมวแตกแล้วหนึ่ง ผมกำลังมีคนมาในชีวิตจริงซะด้วย มึงก็แย่เหมือนกันเลยหมีหยุดหลบกูได้แล้ว หมี ผม รถแล้ว โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง พี่หมีหายไปแล้ว วิ่งแล้วนะ พี่หมีรอด้วยเอ้ยลืมเก็บน้ำผึ้ง ลืมจนได้ว่า quest เก็บน้ำผึ้ง โคตรตึงเลย กดรี ไปวิ่ง พี่หมี ตีให้โดนดิ อ๋อ พี่หมีโดน โดนดิโดนดิ เอาไม่โดน กดเลือด อุ้ย เชง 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 เชงเชงฮาเช ไม่ไม่ตี อุ๊ย มาแล้วแล้วก็บีแล้ว แล้วก็จะโดนตีแล้ว ตีไม่โดนพี่หมีตีไหนนะ หมดแล้วหมดตาแล้ว ก็จะโดนมันระเบิดใส่ ตีแล้ว เออตีแล้ว อีมองไม่เห็น เดี๋ยว แมววิ่งหนีหมดเลย หรือมันล่อให้ เมื่อกี้แมววิ่งหนีหรือมันล่อให้ช่วยบอกด้วยนะครับ น่าจะล่อให้ใช่ไหมครับ โอ้ยไม่โดน ได้ไง นี่กระโดดหนีอีกแล้ว จะโดนตีแล้วเออปวดเจ็บเลย จะตายแล้วครับตอนนี้ แมวหายหมดแล้ว เซ็ง เฮ้ยพี่หมีตีอะไร อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ โอ้ผมหมดด้วย โอ้ stamina ลดแล้ว ทุกอย่างเลย เออโคตรเจ็บเลย เฮ้ยพี่หมีหนียังไม่รู้แต่ผมหนีแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปตามพี่หมีต่อนะครับ เราไม่ได้หนีหรอก เกมนี้ก็โดด เจ็บบละไอ้ ตีไม่โดนหรอก พี่หมีไปกินข้าว ไม่ใช่ ไม่ได้ไปกินข้าวหรอกเหรอ พี่หมีไม่ได้กินข้าวหรอกเหรอ เจ๋งเลย ถึงแล้วโอ้ย เกือบ เกือบก็แค่เกือบ พี่หมีวิ่งหนีอีกแล้วเออ พี่หมีโสดใช่ไหม เดี๋ยวได้ quest เลยนะ นี่ quest เกี่ยวน้ำผึ้งไม่ใช่เหรอ พี่หมีไอ้ช่าง จึ๊บเอาหนีไม่โดน พี่หมีกระโดดหนี หนีทำไม จะตบตูดพี่ พี่คมรถอีกแล้วน่ารำคาญเป๋ง หนีวิ่งหนีไปไกล แล้วตอนนี้ไปไหนแล้ว โอ้ยังไม่หนียังไม่หนี พี่อยู่วิ่งไปมาได้แล้ว ผมจะตายแล้ว กระโดดมาใส่แล้วก็ไม่ได้โจมตีด้วย ตายได้ไงวะ โอ้โหเพื่อนเพื่อนตัวของตัวเอง ที่มีไม่ตายแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้ อืม คูณคูณ โอ้โห ล้มไปดิไอ้หมี อืม ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย หมีใกล้ตายแล้วไอ้หมี หมีไปไหนอะนะ โอ้พี่หมีมาผิดทาง พี่หมีรอด้วยพี่หมี วิ่งแซงไปเลย วิ่งแซงไปแล้วไม่รอแล้ว มึงไม่ต้องรอแล้ววิ่งแซง พี่หมีมาแล้ว โอ้ไม่โดน โอ้เคมินิต ตีไม่โดนโช พี่หมีรีบตายเถอะพี่หมี อุ๊ ไม่น่ากดตีเลยเมื่อกี้ ย้ายให้เลือดหมดแล้วอ่าสวยเลย ตีไปโดนก็ ผมรถอีกแล้ว หมีไปนอนแล้ว ไปตัดตอนพี่หมีไปนอนเลยนะครับ พี่หมีช้าชิบหายเลย ตัดกดลีได้เนี่ย ช้ามากเลย ไม่ใช่เลยไอ้หมี ยอด อุ้ยไม่โดน ไปตัดตอนพี่หมีนอนเลยนะครับ ชีวิตมันจบตรงนี้แหละหมี อือ อือ เยอะ อือแตก หมีแตกแล้วครับเหลือแต่เก็บน้ำผึ้งให้เสร็จ เฮ้ยเก็บน้ำผึ้งทำไมมาตีหมี ก็ quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย